สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากิน แกงผักกวางตุ้งครับพี่น้อง แกงแบบป้านเราเนาะแบบป้านป้านครับพี่น้อง
ใช่
แล้วก็เต้าหู้ผัดมะเขือครับพี่น้อง นี่เลยครับ น่ากินไหมครับพี่น้อง
เต้าหู้ผัดใส่มะเขือนะคะพี่น้อง
เต้าหู้ ใช่ครับ กินกับข้าวสวยครับพี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาทานข้าวด้วยกันครับพี่น้อง กับข้าวเยอะมากเลยครับพี่น้อง มาทานด้วยกันครับ มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้อมกันค่ะ กินผักกาดแกง แล้วก็โถผู้เผือกโคใส่มะเขือหน่อยค่ะเนาะมาหากินจ้อมกันค่ะ
มนผัดแบบไทยใหญ่นะคะพี่น้อง เต้าหู้ผัดใส่มะเขือ
เต้าหู้ก็เต้าหู้ไทยใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ เรื่องเราซื้อมา จากร้านไทยใหญ่นะคะพี่น้อง
อืมอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับพี่น้อง เต้าหู้เอามาผัดใส่ผักกาดร่องก็อร่อยนะ เพราะเดี๋ยวผักกาดร่องหมดครับพี่นะ อาหารป้านๆครับพี่น้อง แต่อร่อยครับ
กับข้าวไทยใหญ่ก็ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ มีมะเขือเทศ มะเขือเทศผงชูรสเกลือถั่วเน่า
ผงขมิ้น
ใช่ครับแค่นี้ครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ขิงเนาะ ถ้าเป็นผักกวางตุ้งใส่ขิงครับพี่น้องหอมมากครับ
อันนี้ก็ใส่ถั่วเน่านะคะพี่น้อง แต่ว่าไม่ใส่ขิงเนาะ
ใช่ครับ
ใส่มะเขือเทศเหมือนกัน แล้วก็กระเทียมนิดนึงหอมแดง
ที่บ้านก็ช่วงนี้ก็พักยอดถั่วลันเต้าเนาะ กับผักกวางตุ้งครับพี่น้อง
น้ำ แดง
เป็นแบบหน้าหนาวเนาะมันหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ผักกวางตุ้งนี่ปลูกทุกบ้านเลยเนาะ
ใช่ครับ
บางบ้านก็ จะปลูก คะน้าเนาะ แล้วก็ กะหล่ำปีแล้วก็บรอกโคลีอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้อง
ที่บ้านแรงปลูกนะ บรอกโคลีก็จะมีแบบสีเขียวกับสีขาวเหมือนเมืองไทยเนาะ สองแบบครับพี่น้อง เมื่อก่อนเดี๋ยวไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้ครับพี่น้อง ไม่ได้กลับบ้านห้าปีแล้วครับพี่น้อง บางบ้านก็เขาซื้อกินเนาะ ถ้าเราปลูกเองไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเนาะ แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าที่บ้านมันจะมีหิมะเนาะ ตอนเช้าอะไรเงี้ยครับพี่น้องหิมะตก ถ้าเป็นหมู่บ้านยิ่งอยู่ใกล้ กับแม่น้ำใหญ่นี่อืม ไม่เห็นบ้านคนเลยครับพี่น้องหิมะเนาะ ถ้าแบบว่า
เขาไม่เรียกหิมะ
เขาเรียก
หมอก ถ้าเป็นหิมะอยู่ที่ ต่างประเทศที่มัน
มันก็ คล้ายๆหิมะแต่ว่ามันไม่ได้หนาวแบบ ฟัง เพราะว่ามันหนาวไง บางคนเอาเอาซ้ำอะไรเงี้ยไปวางไว้แถวมันที่มันไม่มีอะไรเงี้ย มันจะเป็นก้อนแบบน้ำแข็งเลยนะ ถ้าเป็นตามแบบ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบนั้นมันยิ่งเยอะเลยนะ ขับมอเตอร์ไซค์ตอนเช้านี้ สุดยอดครับพี่น้อง เบรกหมดเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์ไปในพวนเลยเนาะ เดือนมีนาก็ยังมีนะครับพี่น้อง เพราะว่าแรงเขาอยู่บ้านนอกบ้านนอกครับพี่น้องไม่อยู่ในเมือง บ้านก็บ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ไม่ได้หรูหราไม่ได้สวย มากแต่ว่าอยู่ได้ เพราะว่าข้าวก็ไม่ได้ซื้อครับพี่น้องทำเอาเองครับ ปลูกเอาเอง ถ้าเป็นคนที่มีนาก็ทำนาเนาะ คนที่เขาไม่มีนาแบบ แรงไม่มีนาก็ทำไร่ครับพี่น้องได้ข้าว แล้วก็ไร่ข้าวโพดเองนะครับพี่น้อง ถ้าสักวันพี่น้องไปเห็นบ้านแรงแล้วตกใจ เพราะว่าอยู่บ้านนอกครับพี่น้อง ถนนหนทางก็ ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไร ดินเนาะ
ยังไม่ลาดยางเนาะ
ใช่ครับ เวลาฝนเวลาหน้าฝนเนี่ยไปไหนก็ลำบากเลยครับพี่น้อง มันเป็นที่เกิดของเราอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องแต่ ถึงเป็นแบบนั้นเราอยู่ในเมือง หรูหราแบบได้กินของดีอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ลืมนะคะพี่น้อง
มันก็จะเงียบๆเนาะ
ใช่ครับ
เวลาตอน กลางคืนก็มืดมากเลยนะคะพี่น้อง
เพราะว่าที่บ้านผังบ้านแรงยังไม่ได้ไฟฟ้าครับพี่น้อง ใช้ไฟแสงแดดบ้านไฟบ้านมันครับพี่น้อง
ให้โซลาร์เซลล์
แต่ก็มีความสุขดีครับพี่น้อง ตอนยังไม่มาเมืองไทยไปไหนก็ไม่กลัวนะครับพี่น้องถึงไม่มีภัยเนาะ เวลาเราไปแบบ แบบว่า ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมืด เราจะไปป้านนู่นป้านนี่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เราไปตามในซอยเนาะที่บ้านเนาะ ตอนไม่มาเมืองไทยนี่ไม่ต้องมีไฟฉายก็ไปได้ไม่กลัวอะไรครับพี่น้องแต่ว่ามาเมืองไทยเราก็กลับไปเนาะมันแบบเราเคยคุ้นแล้วเนาะอยู่เมืองไทยผ่านไปทางไหนมันก็สว่างอะไรเงี้ยครับพี่น้อง แล้วทีนี้กลับไปบ้าน เวลาตอนเย็นๆมืดก็อู้มืดตื้อๆครับพี่น้อง มองไม่เห็นอะไรเอาไฟฉาย ไปตาม ในซอยเนาะไปป้านหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เวลาไปข้างหน้าก็กลัวข้างหลังครับพี่น้องเพราะว่ามันมืด แต่มันก็ไม่มีอะไรเนาะที่บ้านเรา มันเหมือนแบบว่าใจของเรา หลอกใจของเราอะไรเงี้ยครับ
กลัวคนร้ายไม่กลัวหรอกกลัวแบบ งูกลัวอะไรนะ
ครับ
อืมอันนี้เรารู้สึก ร้อนอก
ใช่
ว่าข้างนอกเขาตัดหญ้าเนาะเสียงมันดังเลยกินในห้อง
อร่อยมากครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ร้อนมากครับพี่น้อง